โปรแกรมการแข่งขันซีเกมในวันนี้นะครับวันที่ แปด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับวันนี้มีลงชิงชัยกันทั้งหมด เจ็ดสิบห้า เหรียญทองด้วยกันครับ โดยไฮไลท์สำคัญวันนี้นะครับอยู่ที่กรีฑาเลยครับโดยคนนี้เลยครับเทพบิวนะครับภูริพลบุญสอนนะครับเด็กหนุ่มวัย สิบเจ็ด ปีเจ้าของ สาม เหรียญทองในการแข่งขันซีเกมครั้งที่แล้วครับวันนี้มีโปรแกรมลงแข่งขันนะครับในการในรายการวิ่ง สองร้อย เมตรครับ และทีมฟุตบอลชายครับวันนี้ก็จะมีโปรแกรมลงแข่งขันนะครับเกมนัดที่สามของซีเกมครั้งนี้ครับโดยในวันนี้นะครับทีมชาติไทยของเราจะเจอทีมชาติลาวในเวลา สี่โมงตรงครับ และนี่ก็คือโปรแกรมที่น่าสนใจในวันนี้นะครับของทัพนักกีฬาไทยของเราครับในเวลา เก้าโมงตรงครับกรีฑาว่ายน้ำกระโดดน้ำก็จะมีแข่งขันครับเป็นช่องเก้าถ่ายทอดสดนะครับ เก้าโมงครึ่งครับกรีฑาเปตองซอฟต์เทนนิสครับทีสปอร์ตถ่ายทอดสดเวลาเที่ยงครึ่งครับแบดมินตันทีมชายรอบก่อนรองชนะเลิศครับไทยเจอกับเจ้าภาพกัมพูชาเป็นแอปพลิเคชันของ T-Sport ถ่ายทอดสดนะครับ สิบสามนาฬิกาตรงครับเปตองคาราเต้ครับถ่ายทอดสดทาง จี เอ็ม เอ็ม ยี่สิบห้า และ สิบสี่นาฬิกาครับสนุกเกอร์หกแดงครับกรีฑามวยเทควันโด ทีสปอร์ตช่องเจ็ดนะครับจะถ่ายทอดสด สิบหกนาฬิกานะครับทีมฟุตบอลชายนะครับของไทยเราลงเล่นนัดที่สามของกลุ่ม B เจอกับทีมชาติลาว จี เอ็ม เอ็ม ยี่สิบห้า ถ่ายทอดสด ส่วนไฮไลท์สำคัญในวันนี้นะครับในเวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบห้านาทีครับเทพบิวภูริพลบุญสอนครับจะลงแข่งขันในรายการวิ่ง สองร้อย เมตรรอบชิงชนะเลิศนะครับในเวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบห้านาทียังไงก็อย่าลืมเชียร์เทพบิวด้วยครับและกรีฑาอีกหนึ่งรายการที่น่าสนใจนะครับในเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสิบห้านาทีวิ่ง หนึ่งพันห้าร้อย เมตรชายนะครับคีรินตันติเวชครับก็จะลงแข่งขันด้วยนะครับ นอกจากนี้นะครับในเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาตรงก็จะมีวอลเลย์บอลชายครับนัดชิงที่สามไทยเจอกับเวียดนามและมีกีฬาว่ายน้ำด้วยเช่นเดียวกันครับ สิบแปดนาฬิกาว่ายน้ำก็จะลงแข่งขันนะครับก็จะสามารถดูได้ทางแอปพลิเคชันของ T-Sport ครับ และนี่แหละครับก็คือโปรแกรมทั้งหมดที่น่าสนใจของทัพนักกีฬาไทยในวันนี้นะครับยังไงก็ส่งแรงใจแรงเชียร์ไปให้กับนักกีฬาไทยเยอะๆด้วยแล้วกันนะครับ ขอขอบคุณนะครับเสื้อสวยๆเสื้อเชียร์นักกีฬาไทยในซีเกมครั้งนี้นะครับจาก Grand Sport ครับ